สวัสดียามค่ำคืนนะคะ วันนี้บอกได้เลยว่าเรียนกับครูเอวาไม่พูดไม่ได้ คือแบบว่ามันตื่นเต้น มันตื่นรู้มากเลยนะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ใครบางคนมีความปรารถนาใจเหลือเกินที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จให้กับชีวิตของตัวเอง ใครบางคนปรารถนาหัวใจเหลือเกิน ที่วันนี้คุณจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นตำนานของครอบครัว เป็นตำนานที่ยังไม่ตายให้กับครอบครัวค่ะ เพราะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ครูนาตาลีเองปรารถนาใจแบบนั้นตลอดเวลานะคะ สิ่งหนึ่งในการที่คุณค่ะ จะก้าวไปสู่การที่คุณ เข้าสู่ค่าเฉลี่ยของความสำเร็จได้ คุณเองทุกคนนะคะ สิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ หัวใจของคุณค่ะ จงเป็นหัวใจที่เข้มแข็งค่ะ คนที่เข้มแข็งที่สุดก็คือ คนที่จะไปสู่เป้าหมายของตัวเอง ไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่สิ่งที่คุณปรารถนาได้อย่างแน่นอนนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านเลยที่เข้ามานะคะ <laughs> ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็สวัสดีครูอยากมาพูดให้ฟังนะคะ วันนี้ ใครบางคนค่ะ ปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ แต่เมื่อคุณนะคะ เจอปัญหา เจออุปสรรคแม้เพียงเล็กน้อย มันก็ยังคงทำให้คุณค่ะ หยุดฝัน หยุดไปต่อ หยุดก้าว หยุดเดิน หยุดวิ่ง หรือคุณหยุดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ จากความที่คุณค่ะ ไม่ได้เอาจริงกับชีวิตของคุณที่คุณปรารถนา คุณไม่ได้ต้องการที่จะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงค่ะ และคุณ รับไม่ได้ค่ะ กับสิ่งที่คนที่เขาประสบความสำเร็จมา เขาต้องเจอกับอะไรบ้าง คนที่ประสบความสำเร็จค่ะ เขาย่อมมีบาดแผลค่ะ คุณเองหรือตัวครูนาลีเองค่ะ อดีตเราเคยเห็นภาพที่คนประสบความสำเร็จ คนที่เขามั่งมีมากยิ่งขึ้น คนที่เขาประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานหรือความรัก เราเพียงเห็นแค่ภาพค่ะ แต่เรายังไม่เคยรู้เลยกับเส้นทางที่เขาผ่านมา เขา ผ่านเส้นทาง ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านการลบ ผ่านการเจ็บปวดมากมายค่ะ ถ้าคุณเป็นใครคนหนึ่งนะคะ ที่คุณ ปรารถนาที่จะออกมา คุณต้องยอมรับให้ได้ค่ะ วันนี้แพงมากนะคะสำหรับไลฟ์ของครูเอวาบอกได้เลยค่ะว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณเป็นใครคนหนึ่งที่คุณปรารถนาขึ้นมาลุกเป็นนางพญาอินทรีหรือนายพญาอินทรีให้กับชีวิตตัวเอง ปรารถนาที่เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ประสบความสำเร็จค่ะ การหาค่าเฉลี่ย การมอง หาข้อดีให้กับชีวิตค่ะ คุณลีก็คิดว่าวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะคะ แล้ววันต่อไปค่ะ เราจะมาเจอกันใหม่นะคะ ครูขอไปนอนก่อนนะ กอดลูกชายที่รักของฉัน